อ่าหลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยขึ้นเล่าอย่างเรียบร้อยเบิดบ่าวคำก็เดินทางไปฝั่งไทยต่อเนาะเพราะว่าบ้านบ้านบ่าวคำก็อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่านี่ก็เป็นบ้านเกิดเนาะเป็นบ้านเกิดซื่อๆแต่ว่าฝั่งไทยนี่คืออ่าเป็นหม่องที่ทำมาหากินเนาะแล้วก็เจริญเติบโตอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยอ่าหม่องให้ความรู้เนาะอ่าเพราะว่าบ่าวคำก็เกิดอยู่ลาวเนาะแต่ว่าบ่าวคำไปใหญ่อยู่ไทยพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวคำไปตั้งแต่เจ็ดแปดขวบเนาะบ่าวคำมีการศึกษาอยู่ไทยเรียนอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยอ่าก็ทำว่าบ่าวคำเกิดอยู่พุ่นเอ้ยเกิดอยู่ลาวแต่ว่าไปเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์อ่ามีความรู้ อาจจะเริ่มเติบโตอยู่ฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่พออายุสิบสี่สิบห้ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอ่ะแล้วก็ เอฟ ซี ของบ่อคำเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศบ่อคำก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่อคำไซบูทองพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้เนาะบ่อคำไซบูทองก็บ่ได้ไปเวียกไปงานพี่น้องเอ้ยอ่ะก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะออกมาดำไห้ดำนาพี่น้องเพราะว่าทางบ่อคำนี่ก็บ่ได้ไปเวียกไปงานนำทีมงานเนาะอ่ะเพราะว่าบ่อคำบ่มีคนไถไร่ไถนาเนาะ แล้วก็ดำนาพี่น้องเอ้ยอายามบ่ทันน้ำแน่เนาะอ่าก็ฝากไปเวียกไปงานมื้อนี้ก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยบ่คำเขานอนบ้านอ่าก็มาซ่าในจักหน่อยเนาะอ่ามาก็พอบ่คำลงไปไถแล้วเนาะไถถ่าบ่คำตอนนี้บ่คำก็อ่าเอาปุ๋ยเนาะเอาปุ๋ยลงไปหว่านแล้วก็ดำพี่น้องเอ้ยอากะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่คำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าชมบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเนาะและก็ดำนาพี่น้องเอ้ย อ่าบ่คำก็กราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่คำที่บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าบ่คำยากอ่านำเวียกให้เวียกหน้าดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่คำก็อ่าอยู่ผู้เดียวเนาะพ่อแม่ก็บ่มีไผเนาะอ่าก็ต้องซอยเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาดำให้ดำนาก่อนพี่น้องเอ้ยเอาก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่คำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าลงไปกลางไร่นาทุ่งนาเลยเนาะให้ที่สีดำพี่น้องเอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้พุยเนาะพุยกลางงัวคันไทยอ่าคุหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่ากระชีหิวลงไปว่านเนาะเพื่อห้องพื้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องพื้นแล้วก็ดำอ่ะน้ำก็แห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยพูเนาะน้ำก็ได้อ่ะกากก็ยาวบ่มีน้ำสีดำบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าก็ได้แต่ให้ที่ว่ามันมีน้ำอยู่เนาะอ่าอ่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้น้ำแห้งหมดเลย ดำบ่ทันกะบ่ยาวพี่น้องเอ้ยแล้วกะดำสองสามคนเนาะอ่ะบ่มีคนพี่น้องเอ้ยมีแต่พ่อกับแม่ เพิ่นก็เฮ็ดบ่บ่ทัน เป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของหมอคำเนาะอ่ะบรรยากาศในตอนเช้าๆหกโมงเช้าเนาะอ่ะ อยู่ไห่อยู่นา นี่ก็ตะกร้าเนาะนี่ ยังบ่ยาวพี่น้องเอ้ย นี่ก็น้ำถ้าว่าให้ที่มันยังเหลืออยู่เนาะ พูดแหละพี่น้องเอ้ย ลงไปให้สุดท้ายพูดแหละผู้ ก็ไกลเติบเนาะ ย่างลงไป มื้อนี้ก็บรรยากาศก็คือสิตกบ่หรือว่า ยังเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนสิตกหรือว่ายังเช้าบ่คำก็บ่แน่ใจเนาะ อ่าถ้าตกมากก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย บ่คำก็คือสิได้ดำหน้ายาวเลยเนาะ อ่าบ่คำก็ ไปเวียกอ่ากะ นำทีมงานก็บ่ได้คอยไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่า อ่ามันยากเนาะ อ่ะนำไห้นำหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้องซอยพ่อซอยแม่ ไถให้ไถนา อ่ามื้อนี้ก็มาบ่ทันเนาะพอเอาลงไปไถก่อนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย พอบ่คำไถนาอยู่ พอคำมาบ่ทันเนาะ พอคำเขานอนบ้านพี่น้อง มากะ กว่าสิออกมาฮอดกะ โดนเติบเนาะเพราะว่าเส้นทางที่มากะ มันก็ลำบากพอสมควรพี่น้องเอ้ย แบบคือ บอกคำถ่ายคลิปลง ตอนนั้นเลยเนาะเส้นทาง มาให้มานา เนาะเพื่อพี่น้องไงนี่ก็ยังมีน้ำอยู่เนาะ พอได้ดำ นี่ให้นี่ก็ ยังมีน้ำเนาะพอได้ดำพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวนา ก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะยามไห้ยามนาก็ฟ้าวน้ำฟ้าน้ำฝนเนาะ อ่ะ ยามบ่ทันฟ้าทันฝน ก็เผาดำ ปลูกกะแต่หัวที่ก็ได้ไว้ นี่เนาะ ให้นี่ก็ยังมีน้ำอยู่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย ให้นี่ก็มีน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย มีบัหลายก็พอดีดำเนาะพอดีไถไถไถแล้วก็ เป็นขี้ตมเนาะแล้วก็ดำ พอดีดำม่วนพี่น้องเอ้ยผู้ให้นั่นก็ ให้นั่นก็มีคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าให้นี่แห้งเนาะบ่มี อ่าทางนี้สิเทิงนูนเนี่ยจักหน่อย อ่าทางนี้สิเป็นอ่างเนี่ยจักหน่อย นี่แต่ก้าเนาะก้ากับบ่ยาวอ่าให้ที่ลกเมื่อวานนี่ก็พูดแหละเนาะพี่น้อง อ่าเป็นให้นั่น แต่ลกได้บ่หลายพี่น้อง เราคำยืนเสมอยเนาะ อยู่ปุยลงกาไกลเติบเนาะนัก ไปเนาะพี่น้องเลยเราก็ได้มือกล้องแล้วเนาะ มาคำจะไปบ้านปุยแล้วก็คาดแล้วก็ไทยพี่น้องเลยไปไปกันเลย เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็โลกาเนาะพี่น้อง โลกาโลกาแล้วก็ หามือกล้องเขาใหญ่มาพี่เลยอ่าโลกาเนาะแล้วก็ สีดำมื้อนี้พี่น้องเลยโลกาได้ร้อยปลายหมัดเนาะ มัดก็มัดบ่ใหญ่เนาะเพราะว่ากาเฮาก็เป็น อ่าเป็นกะน้อยพี่น้องมันยังบ่มันยังกะยังอ่อนปุ๋ยเนาะเพราะว่าเฮาจะ เผาผ้ารกเผาถอดออกมาดำเพราะว่ายังบ่ทันหน้าพี่น้องเอ้ย หัวมือใดฝนสิตกอีกเนาะ แดดแห้ง พี่น้อง โอ้เนาะทั้งพอกันยังไถอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาข้ามไปวานปุ๋ยแล้วก็สิขาดเนาะขาดเปลี่ยนเพิ่นแล้วก็สิดำกันเลย กะพี่น้องเอ้ย
ก็
อ๋อ ไถไปจากมุ้งเนาะ ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ อ่าเนาะ ตอนนี้ก็ มาฮอด ให้ ที่จะดำแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย พอข้ามกะ สิลงไปไถเปลี่ยนเนาะไถเปลี่ยนพอแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็เตรียมดำพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงพี่น้อง อ่าบรรยากาศอยู่นาบ่คำเนาะ แล้วก็น้ำใน อยู่ไร่อยู่นา คืออยู่นาอยู่บ่พี่น้องน้ำมีกับบ่หลายเนาะไปบ่คำพาลงไปกลางไหนาเลยพี่น้องเอ้ย ขออ่าปลดถุงกันเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย หมูบุ้ยถุงยังเนาะพี่น้องถุงสมบัติเนาะ ใส่สักแบตแน่เนาะไปไปแบ่งแน่พี่น้องเอ้ย การแบตเบิด บ้านนี้แหละ อันนี้ก็เสียบจกเด้อพี่น้องนี่เสียบจก ภาษาไทยก็เอิ้นจอบเนาะจอบ จอบเลยจอบ จอบขุดดินนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นจอบหันจอบนี่ได้พี่น้องไปไปกันเลย อยู่ให้อยู่หน้าที่เก้าพี่น้องเอ้ย เอ้าเนาะ เฮ็ดไถนะ ถูกแล้วปรับไถอีกพี่น้องเอ้ย ปรับสระปรับขวางเด่น โอ้เดี๋ยวคนไทยเนี่ยไรเนาะอันนี้เนาะ เออเนาะพี่น้องเอ้ยก็ อ่าที่เสียงดังในจักหน่อยเนาะอ่าเสียงดังก็บ่แม่นเสียงหยังดอกพี่น้องเอ้ยอ่าเสียงรถ รถไถนาเดินตามพี่น้องเอ้ยอ่าอาจสิบ่ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะอ่าหรือว่าภาพบ่นิ่งก็กราบขอโทษขออภัยนำเพราะว่า บอกคำบ่มีไม้กันสั่นเนาะใช้ไม้เซลฟี่ตั้ง จับเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็มีเสียงรถไถนี่แหละบ่มีเสียงหยังดอกพี่น้องเอ้ยไปบ่าวคำพาไปเอาคาดก่อนเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ข้านี่ก็นักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับเล็กนี่นักขนาดเลย เอาใส่ในหัวน่ะ ชีวิตลูกชาวนาเนาะพี่น้องเอ้ยก็จังซี่แหละ เพราะว่า ต้องเฮ็ดนาเนาะบ่คำดำนาแล้วบ่คำก็คือสิได้ข้ามไปฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะอ่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ฝั่งไทยงานเก่าของบ่คำเนาะก็ยังเพิ่นยังถะอยู่ อ่าเพราะว่าบ่คำก็อยู่บ้านก็บ่ได้มีรายได้หยังเนาะเพราะว่ายามไร่ยามนาก็ได้แต่ดำไร่ดำนาอ่าเพราะว่าบ่มีสิ้นเดือนมาก็สิ้นเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินเข้าเนาะอ่าเพราะว่า มาแต่ช่วงดำนา มาช่วยพ่อแม่ ดำไร่ดำนาเนาะ อ่าหลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยขึ้นเล่า อย่างเรียบร้อยเบิดบ่คำก็เดินทางไปฝั่งไทยต่อเนาะเพราะว่าบ้านบ้านบ่คำก็อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่านี่ก็เป็นบ้านเกิดเนาะเป็นบ้านเกิดซื่อๆแต่ว่าฝั่งไทยนี่คืออ่าเป็น หม่องที่ทำมาหากินเนาะแล้วก็เจริญเติบโตอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อ่าหม่องให้ความรู้เนาะนะเพราะว่าบ่คำก็ เกิดอยู่ลาวเนาะแต่ว่าบ่คำไปใหญ่อยู่ไทยพี่น้องเอ้ยอ่าบ่คำไปตั้งแต่เจ็ดแปดขวบเนาะบ่คำมีการศึกษาอยู่ไทยเรียนอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยอ่าก็ทำว่าบ่คำเกิดอยู่พุ่นเอ้ยเกิดอยู่ลาวแต่ว่าไปเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์อ่ามีความรู้ อ่าเจริญเติบโตอยู่ฝั่งไทยเนาะเว้ยพี่น้องเอ้ยแต่พออายุสิบสี่ สิบห้าปีบ่คำก็กลับมาอยู่ลาวคือเก่าเนาะอ่าแต่อยู่ฝั่งไทยก็มีญาติพี่น้องหลายอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยไป บ่คำสิพาไปไถนาบาดพุยก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพ่อ พ่อ มานี่ ขึ้นมาถ่ายไปเลยนี่ แล้วจะเอา แล้วจังไถ แล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาก่อนจังเลย เป็นสั่นใช่ไหม
เอา นี่แล้วก็ไปไปต่อเลยเนาะ
มาก่อนจังเลย นะ ไปเนาะบานพุยก่อนพี่น้องเอ้ย เขาก็เอามือกล้องทางนมกี่ตมน้ำคือกัน
วัน
นั่งว่าง
เนาะไปพี่น้องเอ้ย เขาก็บ้านพุย
บางนูนพุ่นบ่ฟ้าวโห้ยยาบางนูน
อ่าห้องพืชพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ห้องพืชมันก็บ่งามเนาะเพราะว่า มันเป็น หน้าบ่งามพี่น้องเอ้ย บ่ครับมันก็ เอาพืชห้องพืชเนาะ แต่ละปีเอามือกล้องย่างมานำก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้อง วันมีห้องพืช อ่าเป็นต้องมัน ดำเนาะพี่น้องบ่ได้วานแต่เดี๋ยวนี้ก็หลายคนเนาะ เออ เฮ็ดหน้าอยากแบบวานไว้เนาะวานแบบ ก็คืออยู่ฝั่งไทยเฮานี่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่าฝั่งไทยเฮามัน หน้าเพิ่นมันเสมอกันเนาะ มันเสมอกันมันเพียงน้ำมันทั่วถึงเนาะ อ่าหน้าบ่คำนี่ บ่ทั่วถึงเบิ่งนู่นนั่นก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> มีน้ำแต่ทางนี้เนาะอ่าถึงว่าคำก็หา ดำไปเนาะ ดำ หม่องมัน มีน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะพอฝนตกมาเขาก็ ดำตัวเทิง ตัวนู่นต่อพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นขี้แข็งแท้พี่น้องเอ้ย คุหนึ่งเนาะใส่โบราณ อ้ามือพี่น้อง อ๋อเนาะ ต้องใส่ลายพี่น้องเอ้ย ใส่ลายเดี๋ยวของงามเนาะ ใส่พอดีพองาม ใส่ลายก็ มันสี บ่งามพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็เป็นอ่างในจังน้อยเนาะ เพราะว่าขุด ขุดเบิดพอดี ห้องพื้นพี่น้องเอ้ย พูดแหละเนาะดำนา อ่าใกล้เบิดน้ำพูดแหละบอกคำกะ ที่ได้ไปไอ้ เรียกไปงานต่อเนาะพี่น้องเอ้ยไป พอเฮาหวานแล้วแล้วเขาก็ขึ้นไปเอารถ ผ้าเนาะผ้าแล้วก็ดับพี่น้องเอ้ยบัด เมื่อยตึกพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฟาดปูนี่ก็ได้เนาะ ปูหนึ่งเบิดเลยเนาะ เอาขึ้นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ดำ สีลมเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย ย่างนะขี้ตมนี่บ่คือย่าง บนบกเนาะพี่น้อง ออกหอนเจ็บหนึ่งเนาะ โอ้ ใส่หน้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัด ต้องใส่ถุงมือก่อนเนาะ เพราะว่า ถ้าบ่ใส่ถุงมือเจ็บมือพี่น้องเลยบ่คำบ่ใส่บ่ได้เนาะเจ็บมือ เด้อเนาะ รถไถนาเดินตามพี่น้องเลย ปาเด้อ อันนี้ก็ อาหารดีพี่น้อง กาแฟเบอร์รี่เนาะ อ่า พี่ตูนบริสแลมเป็นบอกให้ เบอร์รี่อย่างเดียว มันยังห่อนอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะกิน โอ้เนาะ นักพี่น้องเลย ไปเอาข้าวก่อนเด้อ ชีวิต ลูกสาวนาเนาะพี่น้องเลย ก็ต้องเฮ็ดนา บอกคำสิขาดก็เด้อเนาะพี่น้องมาดิ อ่าเฮากะ ที่เสียงดังจังหน่อยพี่น้องเลย ขาดหน้าก่อน ดึงเลย ไม่ต้อง โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำสิโจ้กล้องไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบ่าวคำสิคาดหน้าก่อน เดี๋ยวมันสิบ่ได้ยินเสียงเนาะมันสิได้ยินแต่เสียงรถไถพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ คาดเรียบร้อยเนาะ อ่ะเขากะ สิได้ดำบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ อ่ะ สมาชิกพนักงานเฮากับผู้เนาะ ลงไปที่เฮมอยแล้วสองคน โอ้เมื่อยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดให้เฮ็ดนาเลยเนาะ ขนาดให้น้อยๆพี่น้องเอ้ยนี่ งานบ่ได้กว้างปานใดเนาะเอาคำขาด เอาซะหอบเลยพี่น้องเอ้ย พาเธอเนาะเพิ่งหิวกะลงไปให้เพิ่นก่อนเนาะ โอ้เนาะไปพี่น้องเอ้ย กะบ่คำก็ได้ เป็นกะน้อยเนาะ ผู้อ่ะไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังดำอยู่เนาะ น้ำก็เริ่มแห้งลงแห้งลงพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะแบบนี้เนาะ เอากะโอเคเนาะกะคือสิประมาณนี้เนาะบอกคำกะคือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะอ่ะแล้วก็สิได้ดำหน้าซอยเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้พี่น้องเอ้ย พอบอกคำสิได้ย่างอยู่เนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยบอกคำก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของบอกคำ แล้วก็บกดข้ามโฆษณาของบอกคำไปเนาะ บอกคำขอบุญขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนไปเนาะบอกคำก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอกคำหน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บอกคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะบอกคำก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้บอกคำคือเก่าพี่น้องเอ้ยบอกคำก็คือสิได้กล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะ